สวัสดีครับผม สวัสดียามดึกนะครับผม มื้อนี้ผมสิมารีวิวของอีกคือเก่านะครับ บ่แม่นเอิ้นมารีวิวดอกพี่น้อง ก็คือซื้อมาแล้วก็มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ พอซื้อมา มันมาใช้งานนะครับ อันนี้ผมจะบอกกันนะครับว่าเป็นผมสั่งซื้อหัว LNB นะครับ หัว LNB ของจานดาวเทียมนะครับ เป็นจานตะแกรงนะครับ เป็นจานใหญ่เนาะ จานตะแกรงนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่ กันสัญญาณ 5G นะครับ Protect นะเนี่ย Protect กันสัญญาณ 5G นะครับ นะครับ คือของในกล่องนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ มาแกะเบิ่งว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราสั่งมาบ่ เดี๋ยวสั่งของมาผิด เดี๋ยวจะต้องส่งคืนนะครับเนาะ อาจจะมืด แต่ตอนนี้ก็ดึกๆแล้วนะครับเนาะ ประมาณ 3 ทุ่มกว่าแล้วครับ 4 ทุ่มแล้วนะครับ โอเคนะครับ อาจจะมืดๆหน่อยจักหน่อยเด้อ วันนี้บ่เสียเวลานะครับ ผมสิมาทำการแกะให้เบิ่งเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับเด้อ มาครับ บัดนี้ผมจะทำการแกะกล่องกันเลยนะครับเนาะ เอา แต่ผมจะแกะด้านล่างนะครับเนาะ โอเค นี่ครับ มีดเฮ็ดกินผมนี่แหละครับ นี่ผมจะทำการ กล้องคือบ่โฟกัสแท้นอ ยามกลางคืนมันเป็นอย่างนี้นะครับเนาะ เอา โอเคนะครับเนาะ มาแกะเบิ่งนะครับ ว่าข้างในจะเป็นหัว LNB บ่นะครับเนาะ หัว LNB เป็นรุ่นสองหัวนะครับ หัว LNB เป็นรุ่นสองหัวนะครับ สองหัวหมายความว่าสามารถแยกได้สองจุดนะครับ สามารถที่จะแยกที่จะ สมมติว่ามีโทรทัศน์ มีกล่องรับสัญญาณสองกล่องนะครับ คือโทรทัศน์มีสองเครื่องนะครับ มันจะต้องเป็นหัวที่แยกออกสองจุดนะครับ เป็นหัวที่ป้องกันสัญญาณ 5G นะครับ สัญญาณ 5G หมายความว่าเดี๋ยวนี้คลื่นวิทยุ คลื่นอินเทอร์เน็ตเนาะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นแบบ 5G นะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่ามันอาจจะโดนรบกวนนะครับ ถ้าอยู่ใกล้กับเสาสัญญาณอาจจะถูกรบกวนนะครับ อาจจะถูกสัญญาณ 5G รบกวน แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ ป้องกันนะครับ สัญญาณ 5G รบกวนได้นะครับเนาะ X2 ก็คือเป็นชนิดที่มีสองจุดแยก มันมีสองหัวนะครับเนาะ จะเอิ้นมาจั่งใด เอา ผมจะทำมาถอดให้เบิ่งเลยนะครับเนาะ นี่เป็นหัว LNB นะครับ เดี๋ยวมื้อจะต้องไปติดให้เขานะครับ ไปใส่หัว LNB ให้เขานะครับ แต่ที่จริงผมยังบ่ได้เช็คนะครับว่า ยังบ่ได้เช็คว่า ผมบ่ได้เป็นคนเช็คว่า ว่าตัวนี้ว่าไอ้หัว LNB เสียนะ เจ้าของบอกหัว LNB เสียก็สั่งให้ซื้อเลยนะครับ ผมก็เลยซื้อนะครับ ตามที่เขาบอกนะครับ นี่ของใหม่นะครับ นี่ ภายในมันก็จะมีแต่กล่องนะครับ มีแต่หัวนะครับ บ่มีพวก เอิ้นหยังอะ สกาลาลิงบ่ แหวนนี่ครับ บ่เป็นหยังนะครับ ใส่ของเดิมนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาให้เบิ่งของเก่าก่อนนะครับ ของเก่าที่เขาเอามา เจ้าของเขาเอามาถิ่มนะครับ เอามาให้เบิ่งว่ามันเสีย เขาบอก แต่จริงมันบ่รู้ว่ามันเป็นที่หยังนะครับ เป็นที่กล่องหรือเปล่าก็บ่รู้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้เบิ่งแป๊บนึงนะครับ อ่ะ นี่ครับ นี่คือของเดิมนะครับ ของเดิมของเขา เขาบอกว่ามันเสียนะครับ อันนี้ของเก่าเขานะ เคยเพิ่นเนาะ อันนี้ ตัวนี้ครับ เขาบอกของเก่าจะเป็นหัวเดียวนะครับนี่ เป็นหัวเดียวนะครับ เขียนว่า X1 เนาะ บ่ชัดเลย โอ้ย น้องกล้องบ่โฟกัสนะครับ X1 นะครับ ตรงนี้มันก็จะถูกเปิดนะครับ มันบ่มีฝา ฝาพลาสติกมันหลุดออกไปแล้วนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเสียนะ ที่จริงแล้วผมยังไม่ได้เทสนะครับ เพราะว่าเขาบอกเสียก็เสีย เจ้าของก็เลยมาสั่ง ให้สั่งของมาให้นะครับ โดยที่ใช้แบบสองหัวนะครับ สองจุดแยกนะครับนี่ แยกได้สองกล่องนะครับ นี่ครับ หน้าตานะครับ ของใหม่ก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ ก็จะมีพลาสติกนี่กันไว้นะครับ แต่พอใช้นานๆ ตรงนี้มันจะกรอบนะครับ มันจะหลุดออกนะครับ ตรงนี้ แต่บางเครื่องก็ยังใช้ได้นะครับ ถึงตัวนี้จะหลุดออกแต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับ นี่คือของใหม่นะครับ ผมก็เลยมารีวิวให้เบิ่งนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสองหัวนี่ 300 กว่าบาทนะครับ ถ้าหัวเดียวก็ตกอยู่ 100 กว่าบาทนะครับ ถ้าหัวเดียวแบบนี้นะครับ ประมาณ 100 กว่าบาทนะครับ แต่อันนี้สั่งซื้อทางออนไลน์นะครับ สั่งซื้อทางออนไลน์ก็คือ ถ้าสองหัวก็ราคาก็จะแพงขึ้นนะครับเนาะ นี่นะครับ หน้าตาเนาะ หัว LNB ถ้ามื้ออื่น ถ้ามีโอกาสได้ไปติดอันนี้ให้เขา ผมอาจจะได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเนาะ เวลาติดตั้งจานนะครับ เอาไปติดตั้งในจานตะแกรงนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้ครับ บ่เฮิงนะครับ <coughs> คลิปสั้นๆ นะครับ อย่างนี้นะครับ YouTube ก็มีหน้าที่ถ่ายคลิปก็ถ่ายนะครับ มีหยังก็ถ่ายนะครับเนาะ อย่าว่ากันนะครับ ถ้าผู้ใดสนใจก็เข้ามาเบิ่งนะครับ ผู้ใดสนใจก็ต้องสามารถเลื่อนผ่านได้นะพี่น้อง บ่ว่ากันนะครับ นี่ โอเคนะครับเนาะ สำหรับการรีวิวของของผมนะครับ สั่งซื้อของว่าง่าย ผมสั่งซื้อของมาก็มาทำ มาเฮ็ดคลิปนะครับ สั่งซื้อของอันนี้เขาต้อง เนื่องจากผมเป็นช่าง ผมก็มีหน้าที่ติดตั้งนะครับ ซ่อมแล้วก็ติดตั้งนะครับ โอเคนะครับเนาะ เจอกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ